สบายดีพี่น้องสบายดีบุญสุขุสุคนเด้อจ้ะ ทำไมขี้เหล็กสวยจังเลยนะพี่เทน โอ้มึงไม่ยาห่อกระต้มพี่น้องเอ้ย ห่อข้าวต้มไส้หมู <coughs> ใส่หมูใบตอง สวัสดีครับ เดี๋ยวไปดูก่อน
ไปเก็บเลย เพราะว่าเดี๋ยวพี่เกียร์
ดอกทานตะวันไม่ใช่มันแก่แล้ววันนี้น้องน้ำ
อืม
ฮะ
มันแก่บ้างไม่แก่บ้างนะ
อันนี้เม็ดมันบ่
เออ อันนั้นมันหัก
อืม
อันนี้มันยังไม่แก่หรอกมันหัก
ใช่ มันยังไม่แก่เลย มันยังมีขน
นู่นอันนู่นมันแก่หน่อยอันอันใหญ่
<coughs>
หันหน้าไปหน่อย
หันหน้าไปทาง ทางทิศตะวันออก
เออ
อืมทำไมดอกใหญ่แท้
สันดาน มันอยากออก
สวนมะเตะสวนมะเป๋วมีไอ้ยานางไหมนี่
มีรถไปดูอะ ไม่รู้ว่า
น้ำไปดูกับแม่ไหม
พี่เห็น
นายย่างหอได้กี่อันแล้วอ่ะ
นี่
<coughs>
สวัสดีครับ
แกมแกมไม่ไปลาวด้วยแล้ว ทำไมแกม เออเออดี ดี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  ไม่ต้องใส่เปลือกมะพร้าวใช่ไหมไม่มีมะพร้าว
ไม่ไม่ใส่หมู ไม่ได้ใส่เปลือก
อ๋อใช่ถ้ากล้วยใส่มะพร้าวป่ะแม่
อืม ถ้ากล้วยเขาจะใส่มะพร้าว ไม่ต้องใส่
ใบตองนี่ก็แพงแพงนะห้าสิบไปมาละห้าสิบ
จะสุกไหม
เออ
<coughs>
ขี้เหร่อีกต่างหาก
อืม รวบ
แม่
อะไรก็จับมาขายเลย
แม่
มันยากตรงนี้แหละมันมี
จ๋า จ๋า
ไม่เลี้ยงแค่ใส่อย่างนี้ไม่ได้เอาไปต้มใช่ไหม
ต้มสิ
ห่อเสร็จก็ต้องไปต้มนะน้องน้ำ
เอาไปต้ม
ไม่เหมือนแม่ที่เราตอนนั้น แม่แม่ต้มข้าวต้มเหรออ๋อมัน
ได้ไหม อันนั้นมันก็เป็นเอใบตอง
เดี๋ยวห่อเสร็จให้แม่เอาไปต้ม
ใช่ แม่ทำไม่สุก
<laughs> อันนี้ย่ามาข้าวเราต้องสุกอยู่แล้ว
ถ้าไม่มามันต้มนาน
มีถ่านมานะแม่
นี่
เนาะ
ถ่านเองซื้อไว้ก็ยังอยู่
ตอนเย็นค่อยต้ม
ได้ใช้ที่ไหนเออกว่าจะเสร็จนู่นนู่นบายบายเลย
ค่ำๆเนาะ <coughs> ไม่ค่อยร้อนนะเนี่ย
อยู่นี่มันไม่ค่อยร้อน วัวน้อยไอ้เป๊ะมันวิ่งเข้ามาน่ะทีนี้มันร้องเห็นไหมน่ะ
บอก
วัวมันกระโดดออก
ยี่สิบ
ไปซื้อที่ไหนพี่เห็น
บ้านยายนางบอกโอ้บ้านยายเอ้ยยายพา
ร้านยายพา ไม่ใช่ยายพาคนตัดผมนะ
จะพาคนตัดผมที่ไหน
ไม่ใช่ ไม่ใช่
มานั่งให้ย่าตัดให้ว่าผมจะผ่าตัดไหม
ตัดแล้ว
ตัดแล้วแต่ไม่ยาว
ไม่ผมยาวเหมือนจ่อยๆอย่างไม่รู้นี่
มัดผมเขาอยากไว้ผมยาว
อืม
ต้องมัดนะ
ต้องมัดต้องหวี
หวีสระบ่อยๆแล้ว
ต้อง
วีแล้ว
ก็หวี
วีแล้ว
มัดรวบข้างหลังครูให้รวบให้มัด
มัดข้างเดียวใช่ไหม
เออ
<coughs>
รวบอันเดียวได้แล้วมันยาวแล้ว แต่มัดให้มันทุกวันแหละไปโรงเรียน
มัดจุกข้างบนบ่น้องน้ำ มันยังไงมัดต่ำๆบ่
บัดยังไงเงี้ยเนี่ย
โอ้เพื่อนพี่แก้มมากนะ <coughs>
โบก็หายหมดแล้วเดี๋ยวขึ้นเรียนก็ต้องซื้อมาให้ใหม่
ไหน
นู่นน่ะเสื้อสีส้มไม่ใช่เพื่อนพี่แก้มบ่
ตรงไหน
นู่นน่ะ นู่นน่ะ
มัดแล้วก็ผูกโบ
พี่หรือเปล่าตัวอ้วนไหมล่ะ
ผมก็ผอม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เพื่อนไปแกม
ๆบ่
เป็นพี่
พี่โบ๊ทพี่เบส
พี่โบ๊ทอยู่ปหก
ตอนไปโรงเรียนอ่ะมันไม่เคยนี้หรอกมันไปอยู่กับแม่มันแม่มันเอาไปอยู่
อืม
มันไม่มีใครรับส่ง สาวทีนก็ไปทำงาน
ยายก็
ยายก็ดูหลาน
ดูหลานตาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
ตาไม่กล้าขี่รถข้ามถนนแน่แกตามืด
<laughs>
กลัวรถ
รถเยอะด้วย
รถเยอะ
เก่งแก
ไปขายวัวขายควายได้ถูกกว่าเราอีก
เจ๊
บ่
<laughs> ควายสี่ตัวได้สามหมื่นหนึ่งพัน
โอ้
ดูอ่ะ
เท่ากับ สองตัวต่อไอ้ ต่อหมื่นห้าบ่
นั่นแหละ สี่ตัวน่ะ
แค่สามหมื่นหนึ่งพัน
ได้สามหมื่นหนึ่งพัน พวกตะวางตาอะไรขายหมด
เท่ากับสองตัวละหนึ่งหมื่นหนึ่ง หมื่นห้ากับห้าร้อย
ตัวละหมื่น ตัวละหมื่นกว่านะ บางตัวก็ไม่ถึงนะ
ตัวนี้ควายมันถูก
สี่ตัวน่ะเออ
<coughs>
สี่ตัว
เราจะควายจะจั่วบ่มัน
เดี๋ยวจบก็ขายแล้ว
บ่
เหลือตัวเดียว
เอ้า
นู่นเหลือตัวเดียว ขายหมดแล้ว เหลือตัวหนึ่งเอง
อืม
ตัวยายจวบขะสวยจน แม่ใหญ่ๆเห็นไหม ขายทั้งลูกทั้งแม่น่ะได้สามหมื่น
สามตัว <coughs> โอ้ยสวยนะนะตัวใหญ่ดำเมื่อม
เออ ได้สามหมื่น สามหมื่นสองหรืออะไรนี่แหละ
อ๋อ
สามหมื่นสองหรือสามหมื่นสาม โอ้ยเกลียดเลี้ยงก็มีหลานแล้วเหรอไปจวบเลี้ยงหลาน
มีใครดูไม่มีเวลาดูควายอีก
ไม่มีใครดู ไม่ไม่มีใครเวลาดูควายเหลือตัวหนึ่งแต่แมวเขาว่าไว้จูงจูง
<laughs>
<laughs> ไว้ดูเล่นเล่น
ใส่หมู
ยายลำบากไม่มีใครเนี่ยแม่ก็ไม่รู้ยังไงแล้วเขาดูยายโป่งยายแป้งเขาจะมา
จะมาสงกรานต์นี่บ่ปลูกบ้านให้น้องเค้กบ่
ไม่รู้เขาจะมาทำรั้วทำอะไรถมดิน
อืม ถ้าเขามาแล้วเราไม่มีที่ก็ขายไป
นั่นแหละแม่ก็ว่างั้นแหละขายแม่งเขาจะอยู่บ้านแล้วยังไงแล้ว
เหลือแต่ตะวันเหลือกี่ตัวของตะวัน
วัดละห้าตัว
อืม
เขาขายดำเขา <coughs> วันก่อนโอ้ยเดือนที่แล้ว
บอก
ขายหลังสงกรานต์ไม่ใช่
ของน้ำจะอยู่กับย่าใช่ไหม
ไม่จะไปไหน
แม่จะไปบ้านเอ้ยแม่จะไปดูยานางหน่อย <coughs> แกเอาไปแกมไปด้วยบอก
ไปไหน
นี่ก็แค่ไปเก็บลูกหม่อนเหรอ
ลุงหม่อนตรงไหน
ลูกหมอนบ้านป้าแมมไปดูสิน่ะดำเต็มไปหมด
บอกเขาให้เก็บบอก
เก็บได้
เขาให้เก็บบอกว่าย้ายมาเก็บเอาเด้อหน่อยเก็บเอาเลย
ถึงแม้ป้ามป้ามนจะไม่อยู่ก็เก็บได้
เก็บข้างนู้นเข้าทางบ้านสวนป้าแมว
ใช่
อืม
แต่ว่าให้เข้าทางเก็บทางนู้นมันอยู่ทางนู้นแหละ
ตอนเย็นเขามาเก็บ
ไปดูว่าเต็มเลย
เลี้ยงวัวอยู่สี่ตัวพี่น้อย
เขาบอกให้ไปเก็บเอา
<coughs>
แต่หนูไม่ได้เวลาหนูเดินผ่านสวนมะมนหนูไม่ได้มองลูกมอน
ลูกหมอนเต็มเลยลูกดำมะม่วงหวานอร่อยจน
หนูมองมะม่วง
เดี๋ยวเขาตอนเย็นเขามาเก็บ
ปูเก็บไปกินหวานจน
ลูกงอนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งยานางพ่อแม่มันนี่สั่งยานางเนาะ
แล้วทำไมตอนที่ปูเก็บครั้งแรกทำไมรู้สึกว่ามันเค็มอ่ะ
กูใส่เกลือเหร
เอ
ใครใส่เกลือ
อย่าเพิ่นห่อข้าวต้มพี่น้องเอ้ยใส่หมูเนาะใส่มัน
อย่านี่แหละ
โอ้
หมูเนาะอืม เตรียมกลับลาว <coughs>
หนูเห็นว่ามันเค็มหนูก็เลยไม่กินเลย
คิดว่าสิกลับมื้ออื่นพี่น้องจ้าถ้าบ่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ
เฮ้อ
กลับพรุ่งนี้ ปีนี้น้ำแห้งแล้วบ่ฮอดสงกรานต์ซ้ำนี่ <coughs> แม่น้องแก้มไปเฮ็ดงานอยู่ขอนแก่นฝนตกสามเทื่อพี่น้องเอ้ยก็มันก็เลยแบบชุ่มเนาะบ่ค่อยแห้งแล้งคือทางเรา ปกติสิบ่แห้งเด้น้ำมันนี่ <coughs> ดอกกระเจียวยาดา เหลืองัวอยู่สี่โตวพี่น้องเอาย่างกันนะ เราบอกว่าถ้าเจ้าของที่เขาเจ้ามาแบบว่าลูกยาดามาเพิ่นสิมาถมที่ถมหยังเฮ็ดเรือนเนาะ เพิ่นก็สิขายงัวออกเพิ่นว่าย่า <coughs> อยู่บ้านเลี้ยงหลานแล้ว พี่น้องเราก็ ร้องทำไมอีดำฮะ พี่น้องป้องปายมาฮอดนี้ก็สิได้ลาเด้อจ้ะ อยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุคน ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี